คนดูเท่าไหร่คนดูเท่าไหร่ขอคนละบ้านได้ไหมคะได้ไหมคะชาววีนาหรือจะชาวนาวี
เฮ้ย
ชาววานีและก็ชาววีนาชาวระฆังทองและก็ชาวระฆังนาวีชาวระฆังวีนา
เฮ้ย
รีบจิ้มจ่ายจบ รีบ เอาจริงๆได้ไหม
อ่ะ
หนูพอจะร้องเพลง อ๋อ
อ๋อ
เอาปิดจอก่อนไปเร็วจิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบ
อ๋อ อ๋อ
จิ้มจ่ายจบเร็วเร็วชาวระฆังชาว โอ้ยอีกหมื่นเดียวอีกหมื่นเดียวอีกหมื่นเดียวเร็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 ว
เย้ หมื่นเดียวหมื่นเดียวนะคะขอบคุณชาวด้อมระฆังทองด้วยนะคะมาค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ 4,000 บ้าน
อ่ะ
ทุกคน4,000 4,000บ้านเองเหรอ4,000ออเดอร์เหรอหรืออะไรตรงนี้
ตรงไหน
อันนี้สินค้าที่ขายได้อันนี้4,000ออเดอร์ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่
ทุกคนคนดูตั้ง20,000กว่าคนอย่าดูอย่างเดียวอย่ารอลุ้นอย่างเดียวว่าพี่วีนาเขาจะลงจังหวัดอะไร
ใช่ อืม อืม
นะคะทุกคนต้องช่วย support ด้วย support พี่วีนาหน่อยได้ไหมคะ
อืม นะคะ
ขอคนละออเดอร์เร็วๆ
support กันหน่อยนะคะทุกคนค่ะมาเลย
ขอคนละออเดอร์เร็ววันนี้คือราคาดีมากแล้วก็ขอคนไม่ยกเลิกออเดอร์นะคะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อืม มาค่ะ
เคาะใจเคาะแชร์หน่อยเร็วมาหมามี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 จิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบแล้วก็จิ้มจ่ายจบไป
คุ้มมากทุกคนค่ะวันนี้416
บะหมี่มหาชน
บาทนะลดจาก590 บาทนะมาขออีก 7,000 บาทเท่านั้นเองขอคนละ1ลังได้ไหมคะ 22,000 คนดูค่ะขอคนละ1ลังนะ
ขอคนละ1 ล้าน โอนเลยตอนนี้1 ล้านคนละ1 ล้านค่ะเร็ว ขอคนละล้านหนึ่งเร็ว
ได้ อะคนละล้านหนึ่งมา
คนละล้านหนึ่งทุกคนอย่าไปคิดเยอะเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> เนาะนะคะแต่ว่ามงกุฎมันมีมงกุฎเดียวนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนมา อุ้ยจริงด้วยอ่ะเอาละชาวนาวีขามาเร็ว
จะยอมเหรอ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ยอมหรอกเนาะ
ไม่ยอม นะ
มงกุฎมีอันเดียว
มงกุฎมีอันเดียวนะคะแต่เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้
มีเรือนเดียว ใช่
นะคะวันนี้ไม่ได้นะคะทุกคนต้องห้ามแพ้นะคะต้องเอานะล้านหนึ่งนะ
มา
100,000 เรื่องง่ายๆทุกคนมา
มา
อีก 3,000 นับถอยหลังนะ
มา 2,700 แล้ว 2,700 แล้
เร็ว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 
วเหลือ 2,700 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
10 9
8
8 7
6
6กดดันเวอร์5
5 4
4
3
3เร็ว2โอ้ เร็วหน่อย
2 ทุ่ม
เร็วหน่อยเร็วหน่อย1โอ้โห โอ้ยหมดเวลาแล้ว
เย
เย้
้ เย้เหลืออีกแสนเดียวอีกแสนเดียวอีกแสนเดียว
โอ้ย อันนี้ พี่วีนาไลฟ์นานยังคะเนี่ย
อันนี้1 ชั่วโมง 40ค่ะ
1 ชั่วโมง 40 ล้าน่แตกขนลุก
ใช ใช่มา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 เลย
ขนลุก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 
ขอบคุณด้อมระฆังทองด้วยนะคะ มาร่วมกดตะกร้าวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณด้อมนาวีด้วย
ไปต่อ
แต่ว่าขออีกแสนหนึ่งขออีกแสนหนึ่งมา
ไปกันต่อไปกันต่อทุกคนเร็ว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 3,000โอ้โหขอเร็วกว่านี้กดตะกร้าพร้อมกัน
ใช่
นะคะ
อืม
22,000 คนใครที่เป็นลูกค้าใหม่เปิดใจให้พี่วีนาได้ไหมคะ
อืม อ่า
วันนี้ใครที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่นะคะแล้วแบบไม่รู้จักกันเฮ้ยนี่คืออะไรนี่เกิดอะไรขึ้นนี่เขากำลังขายอะไรกันอยู่ไม่เป็นไรค่ะพี่ค่ะกดก่อนเลยตอนนี้กดที่ตะกร้าส้มด้านล่างนะคะแล้วก็ชำระเงินได้เลย
อ่า อ่าปังมาก
รู้แค่ว่าหนูกำลังขายของที่อร่อยที่สุดในโลกให้พี่ทานอยู่
จริงๆ อร่อยจริงๆ
เนาะ
จริง จะบอกว่าบะหมี่มหาชนต้มผัด เอาไปทอด เอาไปยำได้เลยนะ อร่อยมากนะคะทุกคนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วจะบอกว่าตัวที่เป็นซอสที่อยู่ข้างในอ่ะเอาไปทำได้หลายอย่างมากใครที่ชอบเนี่ยลองดูนะลองไปยำดูนะ
ถูกต้อง
แล้วก็ใส่น้ำพริกปลาร้าดูเลิศปังอลัง
ค่ะ yes yes ต้มใส่ปลาร้าใส่น้ำพริกหนังไก่กรอบใส่น้ำพริกต้มยำน้ำพริกปลาสลิดแล้วแต่เลย
อืม จริง จริง อืม
whatever อะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากจะเอาไป
อืม
matching กันเอาไปแบบฟิวชั่น
อ่า
แต่ปกติแล้วเนี่ยบะหมี่มหาชนของเขาคืออร่อยอยู่แล้วดังนั้นลูกค้าคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะลูกค้าใหม่ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาดูชมไลฟ์นะฮะตอนนี้อาจจะแบบว่าสองคนนี้คือใครรู้แค่ว่าเราสองคนเป็นคนสวยพอแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีตำแหน่ง
อืม อ่า อ่า
เดี๋ยวพี่วีนาก็กำลังจะมีตำแหน่งหรือเปล่า
อ่า
นะคะแบบเอ้ยเขาทำอะไรกันไม่เป็นไรเขาชื่ออะไรนะไม่เป็นไรกดบะหมี่มหาชนก่อนเลยตอนนี้ค่ะแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะแม่นะ
ใช่ ปังมาก
ไม่ยกเลิกออเดอร์ ขอบคุณมีมีน่าด้วยนะคะน่ารักจังเลยมีด้อมมี
อุ้ยน่ารักมากเลย
แม่ด้อม
ส่งปลาวาฬใช่ไหมคะขอบคุณนะคะ
ทรงขวัญฉ่ำมากใช่
ขอบคุณมีมีน่าค่ะ
ที่สุดของการ support เลยน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากเลย
ชีส่งประวันเลื้อยขึ้นตึกไม่หยุดเลยเมืองแห่งอนาคตมาแล้ว
เลิศ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดตะกร้าวันนี้นะ แต่ว่าเราขอยอดอีกประมาณ 808,000 เท่านั้นเองนะคะ
ส่งฟิวเจอร์ซิตี้บ่หยุดเลย
เอ้ย 88,000
ทุกคนเร็วเร็วเร็ว
88,000
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
900,000แล้ว 913,000 บาทค่ะ
มา มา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 
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
มาค่ะ
914,000 บาทค่ะไป
มาเลยทุกคน
นี่
เดี๋ยวกดสเบลต้องไปแล้ว
ทุกคนครับเดี๋ยว 950,000ปุ๊บเดี๋ยวหนูไปไลฟ์สดของลูกค้าต่อนะคะมัทฉะชาเขียวก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
ได้ กดวีนาเสร็จกดสเบลต่อนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะ มีส่วนลดดีๆแบบนี้นะ100 กว่าบาทเลยนะคะ ในไลฟ์นี้กดกันไปรัวๆหมี่มหาชนเล
เย้ไปค่ะเอาอีกทีนับ3นับ2นับ 1กดตะกร้า
ย หนึ่ง กดตะกร้า
กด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 
กดกันหน่อยเร็ว
ขึ้นฮอตหรือยังเนี่ย
กดกันหน่อยเร็วกดกันหน่อยเร็วทุกคนค่ะมาขออีกแค่ประมาณ 80,000 บาทเท่านั้นเองอีก 80,000 บาทมาขอคนละตะกร้า
มาค่ะมาค่ะ
นะคะ
จากปกติ 490 วันนี้เอาไป 416 บาทพอค่ะทุกคนถูกมาก
ใช่ รสฉ่ำมากรสฉ่ำมาก
โอ้ยทั้งถูกทั้งอร่อยแบบแล้วเส้นบะหมี่มันเป็นเส้นราเมงอะ
นุ่มมากใช่
จริงมันเป็นเส้นแบบดึงๆเลยนะแล้วก็ไม่อืดด้วย
ใช่
หนูลองแล้วแล้วคือโอ้มันมีความคลักมีความนัวหอมซุปกระดูกหมู
อ่า ใช่
นะคะนะใครที่ยังไม่เคยทานหรือใครที่ ต้องบอกว่ามันหมดไปนานแล้วอะ
จริงหมดมานานมาก
แล้วพอรอบนี้มาปุ๊บทุกคนอย่าให้เสียหน้าเสียชื่อ
ใช่ ค่ะ โอ้โหปังมาก้
เย
ปังมาก เลิศมากนะคะทุกคนค่ะ
จริงค่ะ
เลิศ
ก็เพิ่งงงมาได้ประมาณ 3-4 วันตอนนี้ก็ เอา7 วันแล้วเหรอ อันนี้เขา7 วันแล้วเหรอคะโอ้เวลาผ่านไปไวมากตอนนี้ก็เงินในบัญชีก็
ฉ่ำเลยค่ะ
<laughs> 7 หลักแล้ว
โอ้โห ปังมากปังมาก
ยังไม่รวมเงินรางวัลนะคะ
อุ้ยเลิศเลิศเลิศ
งานจ้างเขาวงกอล์ฟอะไรขึ้นได้ประมาณ 4-5 ล้าน
โอ้โห
คือชีวิตเปลี่ยนจริงๆปรบมือให้ป๊าป๊าปรบมือให้แกรนค่ะ
ฉ่ำมาก ทุกคน จริงบอกมือให้บอกมือให้ เลิศ
ปรบมือให้คุณลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจในกฎชเบลนะคะแต่ตอนนี้ขอ 950,000ก่อน
อ่าใช่
โอ้พูดขายไปซะเยอะเลยยอดนิ่งเลยอะนิ่งกริบเลยอะ
มาทุกคนหาคนละ1ออเดอร์นะคะเดี๋ยววันนี้กดให้วีนาแล้วเดี๋ยวไปกดให้กดชเบลต่อเดี๋ยวจะไปไลฟ์กันต่อนะคะ
ใช่เห็นไหม
นะ
อยู่กับแกรนนะตัวนางงามเราเนี่ยนอกจากสวยแล้วต้องเก่งและต้องขายงานได้
อ่า ใช่ ใช่
นะคะขับเคลื่อนองค์กรค่ะทุกคนมีแต่กำไรรวยๆไปด้วยกัน
จริง ใช่ จริง
ไปไปไปทุกคนกดตะกร้ากดตะกร้าค่ะขออีกอุ้ยอีก
มาค่ะ
2,000 ทำอะไร
มาอีกนิดนึงอีกนิดนึงทุกคนหามาเร็วมาเร็ว
อีก 2,000 น่าเกลียดมากไปเร็วบะหมี่มหาชน
ทุกคนหาอยู่ที่นี่บอกได้เลยว่านะเราได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปแล้วนะได้ช่วยนางงามได้ช่วยวีนาได้ช่วยกดชเบลด้วยนะคะทุกคนค่ะเราทุกคนเป็นนางงามก็จริงแต่ว่าเราสามารถหามูลค่าให้กับองค์กรได้เยอะมากเลย
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะจากการขายของซึ่งประมาณ 50% ของรายได้ของ MGI มาจาก commerce นั่นเองหรือการขายของนะคะทุกคนมาเลยวันนี้ขอทุกคนกดกันหน่อยนะแสดงพลังด้อมกันหน่อยนะคะ
ถูกต้องค่ะ นี่ล่ะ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 
มาเลยมาเลยนะคะ
ปังมากไปเร็วทุกคนอีก 18,000 แป๊บเดียวชิลชิลตอนนี้ของจิ้มกดตะกร้าพร้อมกันไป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 
อ่ะ
รักพี่วีนาจังเลยค่ะ
<laughs>
ไปเร็ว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 
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
22,000 คนรีบกดกดกดรีบจิ้มจิ้มจิ้มจ่ายตังตังตังเร็ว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 กดไปไปไปเอาไปกิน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 ไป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 
เร็วเร็วเร็ว มามามาเฮ้ย ทำ มามา ลดฉ่ำมากวันนี้มาแล้วเดี๋ยว950,000 บาทเดี๋ยวกดชาเบลก็จะไปไลฟ์ต่อแล้วนะคะทุกคนค่ะมากดกันเร็วมาเดี๋ยวกดชาเบลจะได้ไปไลฟ์กันต่อนะมา
ครับผม ใช่ค่ะเอาบะหมี่มหาชนไปทานกันค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาแล้วหลายๆคนคือเรียกร้องกันนานมากแล้วก็หนักมากว่า
นิดนึงนิดนึง อืม อืม
เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาอีกอยากกินบะหมี่อยากกินบะหมี่เนี่ยพอวันนี้มาแล้วอยากให้ทุกคนได้เอาไปกินกันเยอะๆซื้อตุนไว้เลยนะคะทุกคนซื้อตุนไว้เลยเก็บได้ 1 ปี1ลังมี20ห่อนะคะจิ้มจ่ายจบ
อืม จริง มาค่ะ มาเลยเดี๋ยวครบ1 ล้านบาทประกาศจังหวัดแล้วนะครบ1
ฮะ
ล้านบาทประกาศจังหวัดละ
พี่แชมป์บอก ถูกจริงเนาะพี่แชมป์เนาะ
ถูกมาก
จริง พ่อกบพ่อคิมก็คือตุนฉ่ำเหมือนกัน
ชาม
เข้าบ้านทีเปิดลิ้นชักเอาโห มีแต่บะหมี่มหาชนจริงค่ะ
เลิศมากมากดให้วีนาด้วยนะ
ทานทุกวัน
พ่อกบพ่อพิมพ์หา
ทุกคนอีก 15,000 แล
มาแล้้ว
วแป๊บเดียวขอแป๊บเดียว1 นาที
ยอดนิ่งมาก หน้าจอค้างเหรอทำไมยอดนิ่งขนาดนี้
อุ้ยทำไมโอ้เลขไม่โดนเลย
นิ่งมาก
เลขไม่โดนเลย
จอค้างหรือเปล่าคะทุกคนค่ะ
น่ากลัวมากอุ้ยน่ากลัวมาก
ทุกคนวันนี้416 บาทลดจาก590นะมาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลยขอคนละลังขอคนละลังมา
อุ้ย น่ากลัวมาก
ขอ 950,000 บาทเร็ว
อีก 11,000 บาทอีก 10,000 10,000สุดท้าย
หมื่นเดียวหมื่นเดียว
10,000สุดท้ายเร็ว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 บะหมี่มหาชนเร็วเร็วเร็วเฮ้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 และเฮ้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 อร่อยขนาดนี้ไม่จ่ายตังค์ได้ยังไงเร็วเร็วเอาไปทานบะหมี่มหาชน
เฮ้เฮ้เฮ้ หมื่นเดียว
มหาชนชนชน
หมื่นเดียวหมื่นเดียวมาแล
กิ้นปุ๊บเนี่ยชีวิตมันจะดีมันจะปังิมันจะรวยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ว จร ง ใช่ทุกคนจะบอกว่าใครที่แบบว่ากลัวว่าเก็บไว้นานๆเนี่ยคือเส้นเขาจะไม่สดไม่อะไรเงี้ยไม่มีเลยนะอย่างนั้นเพราะว่าเขามีพลาสติกห่อมาให้ตัวกับตัวเส้นอีกทีนึง
ค่ะ ถูกต้องอุ๊ยอันนี้ว้าวมาก
อันนี้ฉ่ำมากเพราะไม่มีที่ไหนเคยทำเลยนะ
หนูชอบมาก
ที่นี่ที่แรกที่วินาเห็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นเส้นบะหมี่ที่ผ่านการแบบห่อพลาสติกมาอีกทีนึง่เรียกได้ว่าพวกแบบ
ใช
ความแบบสดใหม่มันก็จะยังคงอยู่นะคะและเครื่องปรุงเขาเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่มา
ไป
มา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 
หนึ่งห่อทานได้เยอะมากค่ะทุกคนได้ถ้วยใหญ่ๆเลย
อ่ะ6,000 6,000มา6,000 ค่ะมาเร็วมาเร
คุ้มมาก อีก 6,000บาท สุด็ท้าย
ว
ขออันนี้ก่อน
เอามาแล้วเอาอย่างอีก 5,000 5,000 5,000
ขอบะหมี่มหาชนก่อนนะขอบะหมี่มหาชนก่อนนะคะ
มาอีก 4,000 นะอีก 4,000 เดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวไปกันต่อมา
โอเคนะคะ
4,000 นะคะ
อีกนิดเดียวก็จะล้านแล
มาแล้
วทุกคน้เก่งมากทุกคนเก่งมาก
ว
ทุกคนเก่งมากเก่งมากเก่งมาก1 ล้านเดี๋ยวประกาศจังหวัดทุกคนจะได้ รับทราบพร้อมกัน
มา 4,000 เท่านั้น 4,000 เท่านั้นขอคนละ1กล่องคนละ1กล่องคนละ1ออเดอร์มา
22,000 คนครับกดตะกร้าพร้อมกันค่ะ
มาค่ะ
ลูกค้าใหม่ใครที่ยังไม่กดนะคะกดตอนนี้ได้เลยนะคะกดได้เลยกดได้เลยกดได้เลยใครรอฟังว่าพี่วีนาเนี่ยจะ road to จังหวัดอะไรนะคะก็รอ support พี่วีนากันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่ากระแสพี่วีนามาแรงจริงๆมาแรงจริงๆเอาจนว่าตอนนี้ก็รอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
เต็มที่โอ้ยอีกพันเดียว
อีกพันเดียวพันเดียวมาเร็ว
อีกพันเดียวแล้ว
พันเดียวพันเดียว ขอคนละ1ออเดอร์มา2กล่องได้แล้วพันเดียวพันเดียวอีก1กล่องอีก1กล่องอีก1กล่องมาแล้ว มาแล้วเย้
เย้ เก่งมาก
พลังด้อม ปังมาก
ขอบคุณแฟนๆก่อนรุ่นๆขอบคุณทางนู้น
ทุกคนคะ มีวีน่าเหรอคะ อ๋อน้องวีนาเป็นน้องวีนาแล้วโอ้โหหนูก็อุตส่าห์อยากจะเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ค่อนข้างที่จะโตแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทำให้เต็มที่หนูเชื่อว่าพี่วีนาเป็นคนเก่งมากๆอยู่แล้วก็ชาวด้อมรอ
ขอบคุณมาก
support พี่วีนานะคะแล้วก็ทำให้มีความสุขในทุกๆวันเต็มที่ค่ะขอให้ได้ในสิ่งที่หวังไว้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปไลฟ์สดงานลูกค้าต่อก่อนนะคะ
นะคะวันนี้ขอบคุณด้อมระฆังทองและขอบคุณกชเบลมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 ค่ะ
ว้ายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตส่งต่อนะคะป๊าป๊า
ครับ โอเคไปทำงานต่อ
ปังมาก
รายรับยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องเดินตามหาทุกวันไปหาต่อนะฮะอีกรายหนึ่ง 250,000 ไปหาเงิน
มาเลย
ทุกคนเร็วๆครับเดี๋ยวเหลืออีกแป๊บเดียว 45,000 45,000 ไม่เกินใจครับสิ่งนี้ช่วยได้ ราคาวันนี้ best deal 416 บาท 22 เป็นราเมงนะไม่ใช่บะหมี่สำเร็จรูปทั่วไปนั่นก็คือเส้นจะนุ่มอันนี้ราเมงก็คือเส้นเหมือนในญี่ปุ่นเลยเป๊ะๆนำเข้าจากต่างประเทศขาดตลาดไปนานเพราะว่าช่วงแข่งขันมิสแกรนด์ไอ best seller เขาถล่มกันจนเกลี้ยงไม่มีอะไรจะเหลือให้ขายมันเพิ่งจะหลุดเข้ามาแล้ววันนี้เป็นวันที่2ที่เริ่มขายกดเลยเก็บไว้ได้เป็นปีนะฮะถ้าเกิดคนแบบปกติอย่างเงี้ยที่ไม่ได้กินเยอะ1ซองแบ่งกันคนละครึ่งหรือถ้าเกิดอยู่คนเดียวก็กินแค่ครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือก็ พับๆเก็บไว้แล้วก็ยัดใส่ตู้เย็นนะแล้ววันรุ่งขึ้นหรือวันไหนเอามากินได้ครึ่งอย่ากินทั้งหมดเพราะมันเยอะมาก นะฮะไปกดเร็ว
มาค่ะ
เร็ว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 
416 บาทเท่านั้นวันนี้ลดสุดๆฉ่ำๆไปเลยนะจาก519 บาทนะ
416 บาทเอาเถอะ
416 บาทเองนะมาเร็วมาเร็ว
ชาตินี้จะไปหาที่ไหน
ฉ่ำมากฉ่ำมากเลย 24,000 คนดูเดี๋ยวครบ1 ล้านนะเดี๋ยวครบ1 ล้านนะอีกประมาณ 30,000 อีก 35,000 ประกาศจังหวัดค่ะ
แล้ว 35,000 แล้วทุกคน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา
ขอภายใน2 นาทีได้ไหมทำได้ไหม2 นาทีนับจากนี้เป็นต้นไปเอาให้3 นาทีไป
มาค่ะ
ครบล้านเร็ว แผนกเทคนิคเชียล จากดาวอังคารเตรียมตัวเพลย์ VTR ไม่หรอกอยู่แถวนี้ <laughs> ดาวอังคารไม่มีจริง
ได้
<laughs> เร็ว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  เร็ว3 นาที3
ได้เอา
นาทีทุกคนพลังไหนดูพลัง
1 ล้าน VTR มาเลยนะคะ1
ทุกคนที่กำลัง
ล้านมาละ
recap แล้วรอดูเปลี่ยนจากการ recap ไปกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยอีก 30,000 ครบ1 ล้าน VTR ขึ้นตรงนี้ให้ทุกคนได้ชมกันเลยหน้านี้เลย
ทุกคนไปกดเดี๋ยวนี้ไปกดคนละ1คนละ2นะทุกคนที่รอดูอยู่หรือ recap อยู่ใดๆก็แล้วแต่ ทำงานต้องทำเป็นทีมเพราะฉะนั้นคุณคือหนึ่งในทีมที่จะ support คุณต้องกด
เย้กดกันเร็วกดกันเร็วทุกคนค่ะครบ1 ล้านนะ VTR ขึ้นเลยนะคะกับประกาศจังหวัด Road to จังหวัดไหน 1 ล้านเท่านั้นอีก
เหลือ 2 นาทีแล้ว
25,000 บาทมาค่ะ
เหลือ2นาที หมดไปแล้ว1นาทีเหลือ2นาทีดูสิคนประกวดเขาเตรียมพร้อมแต่กองเชียร์พร้อมหรือเปล่า
อ้าว
นะพูดเฉยๆเชียร์เฉยๆเอานู่นเอานี่ตอนนี้เอาเขาก่อนซื้อให้เขาก่อนโอเค
มาค่ะทุกคนค่ะมาอีกเท่าไหร่เองอีก 22,000 บาทเท่านั้นเองมาเลยมาเลย
เหลือ1 นาที 45วิ
มาเลยมาเลยมาในขอใน2 นาทีนี้ได้ไหมมา
แล้ว1นาทีครึ่ง
17,000 บาทมาเร็ว
1นาที25วิ
ครบ1 ล้านปุ๊บเปิด VTR เลยนะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
ให้ชมกันเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหมดูสิ
23,000 คนดูขอคนละ1 ล้าน
ดู เร็ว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 1 นาที 15วิ
มาเร็วมาเร็ว กดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้ากันนะคะ
หนึ่ง เงียบอีกเงียบ 1นาที15วิเร็วเร็ว
อ่ะอีก
เร็ว
โอ้
1นาทีถ้วน
ยแป๊บเดียวเอง 8,000 8,000 VTR พร้อม
1นาทีถ้วน
VTR พร้อมนะ VTR พร้อม
50วิ45วิ
มาเลย
30วิ
เย้
30 29 28 27 26
มาแล้ว เย้
25มันต้องอย่างนี้ คุยกัน
1 ล้านแล้ว
25 24 23ยังไม่หมดเวลาไง22
อ่ะ
21อย่าเพิ่งกด
VTR กำลังจะมาละ
20 เดี๋ยวพี่หลังให้กดแล้วค่อยกดนะ
อ่ะ
19เร็วๆชำระให้หมด ชำระ18 17 16 15 14เร็วๆพลังต้องไม่ drop คนเรานะทำอะไรต้องทำถึง
อ่า
ทำถึงไม่พอต้องทำเกิน
อ่า
นะชีวิตคนเราเนี่ยถ้าทำพอดีคือตกแต่ถ้าทำเกินคือได้โอเคนะ10
อ่า
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ทุกคนที่คอมเมนต์มาตอนนี้จังหวัดไหนบ้างเห็นจะลงตสระบุรีนะฮะกับอะไรภูเก็ต
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดในใจที่คุยกันไว้ก็มีอุทัยธานี นะฮะแล้วก็สตูลที่คุยกันไว้ นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
มีอุทัยธานีและสตูลที่พูดเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
อ่า
มิสแกรนด์ไทยแลนด์เหลือ12จังหวัดที่ยังขายไม่เสร็จ
อ่า Miss Universe Thailand
หนึ่ง สองในนั้นไอ้โทษมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เอ้ยเวียนหัว
ค่ะ
Miss Universe Thailand เหลืออยู่12 จังหวัด
ค่ะ
จังหวัดที่พูด2จังหวัดนั้นก็เหลืออยู่ด้วย
อ๋อ
อุทัยธานีและสตูลยังไม่มีใครเอา
อ่า
นะฮะใครอยากได้รับอุทัยธานีและสตูล ไปติดต่อได้นะเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ2จังหวัดนี้สงสารเพราะจังหวัดแบบธุรกิจมันเล็กอ่ะ
อ่าค่ะ
อ่ะโอเคทุกคนพร้อมนะพร้อมไหม
วิทยาพร้อมนะคะวิทยาพร้อมนะตั้งเลยนะ
โอเคพร้อมไหม
แต่ว่าเราต้องตั้งอะไรสักอย่างไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะตั้งเราUniverse ตั้งให้เขาหน่อยตั้งให้เขาหน่อย ตั้งให้เขาหน่อย
อ่า อ่า
symbolic นิดนึงโอเค
ทางไหนดีคะทางนี้
ก็แล้วแต่
ทางตรงนี้
ก็แล้วแต่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
ตั้งตรงนี้เหรอตั้งตรงนี้สิคนจะ
มันบัง
cap นี่ไง
มันบังไหมอะ
บังไข่อ๋อบังอันนี้เหรอ
บังทีวี
บังทีวี
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
งั้นก็ช่างมันเถอะ <laughs> แล้วแต่ก็ไม่ต้องไปตั้งมันหรอก
<laughs> เดี๋ยวตั้งตรงนี้หนูตั้งตรงนี้ได้อยู่
ถ้
ตรงนี้
าพร้อมแล้วไปจะพูดเองใช่ไหม
รับชมกันก่อนนะคะรับชมกันก่อนแล้วก็
มันดูไม่ตื่นเต้นมันดูไม่เต้นถ้าพร้อมแล้วไปชมจังหวัดที่วีนาลงประกวด Miss Universe Thailand 2025 ไปครับ
เชิญค่ะ
และวันนี้วันที่วีนา ปวีนา สิงห์ ยืนอยู่ตรงนี้อีกครั้ง ไม่ใช่เพียงเพื่อไล่ตามความฝันของตัวเอง แต่เพื่อรวบรวมทุกบทเรียนจากการต่อสู้ทุกครั้งที่ผ่านมา และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ที่เคยรู้สึกว่าทุกอย่างมันยากเย็นเกินที่จะฝ่าฟัน ให้กลับลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และความเชื่อ และสระบุรี เมืองแห่งความสงบและความอบอุ่นของผู้คน ที่ที่รอยยิ้มทุกอันไม่เคยมีเงื่อนไข และวัฒนธรรมที่โดดเด่น พร้อมให้ทุกคนได้ค้นหาความหมายใหม่ของการใช้ชีวิตที่นี่ วันนี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อเสียงของทุกคนที่ไม่เคยยอมแพ้ และเพื่อเสียงของจังหวัดที่ยิ่งใหญ่ ร่วมกันเติมเต็มฝันและเดินไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็น ในสิ่งที่เรากำลังทำ และในเส้นทางที่เราเลือก ขอแค่เราไม่หยุดเดิน ไม่ว่าเส้นทางจะยากเย็นสักแค่ไหน เราก็จะไปถึงที่ที่เราฝันไว้อย่างแน่นอน วีนา ปวีนา สิงห์ Road to Miss Universe สระบุรี
เย้
โอเค รับรู้กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และการประกวด Miss Universe สระบุรีจะมีจัดขึ้นในวันที่ 10 พฤษภาคมที่ไหนไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเขาจะบอกสถานที่นะครับ ก็วันที่ 10 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะได้รู้ว่าใครจะเป็นตัวแทนนะฮะ Miss Universe สระบุรีกัน นะฮะอ่ะมีอะไรจะบอกแฟนๆ เชิญฮะจะ
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ที่ร่วมกดตะกร้าให้วีนานะคะ
วันไม่หมายถึงว่าขอแรงเชียร์แรงใจก่อนแต่ยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อ ยังไม่จบเหรอ
อีก5 นาที ขอนี่ไงเปิดตัวแล้วขอรางวัลขอแรงเชียร์ขอแรงใจ
ทุกคนคะวีนาตัดสินใจลงสระบุรีนั่นเองนะคะ หลาย ๆ คนอยากจะให้วีนาลงจังหวัดนี้ด้วยนะคะ เป็นจังหวัดที่มีชื่อพูดมาตลอดเลยในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้วีนาตัดสินใจแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมเป็นกำลังใจให้วีนาร่วมเดินเส้นทางนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ สู่การ ประกวด Miss Universe Thailand ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูรอบ final ได้นะคะ วันที่ 10 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ของ Miss Universe สระบุรีค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เข้าประกวดท่านอื่นนะครับ ในจังหวัดสระบุรีหรือจังหวัดอื่นใด ๆ ก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าอยากมาทำคอนเทนต์กับสำนักงานใหญ่ของเราจากMGI ของเรา ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับบอกว่าของวีนาเป็นเงื่อนไขแรก ๆ ก็อาจจะเยอะนิดนึงมีเวลามากขึ้น แต่ตอนนี้เวลามันกระชั้นชิด เราอาจจะมี best offer ให้อย่างเช่นขายสะสมให้ได้สัก 2 ล้านหรือล้านหนึ่งภายในกี่วันสั้นๆ เพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างยุ่งมากตัวผมเองก็ยุ่งเพราะต้องเดินทางไปต่างประเทศเยอะนะครับ จะมางานมิสแกรนด์โทษทีจะมางานมิสเดียด จะมางานมิสยูนิเวิร์สสระบุรีรู้ไหมว่า เพิ่งกลับมาเลยนะ กลับมาจากโดมินิกันรีพับลิกถึงปั๊บตอนนั้นปั๊บแล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็เราก็ไปงานต่อเลย เพราะฉะนั้นงานจะยุ่งมาก ถ้าใครสนใจหรืออะไรก็สามารถติดต่อได้ นะครับที่ MGI ทุกๆเวลานะครับ เรื่องของอยากที่จะแบบเอ้ยมาเพิ่มแสงนะฮะมาเพิ่ม engagement มาทำให้คนรู้จักมากขึ้นเรายินดีนะ เพราะเรา fair pageant เราไม่อยากรู้สึกว่าเอ้ยเรารับดีลเป็นกรณีพิเศษแต่อันนี้ก็คือเป็น condition ที่น้องทำได้ คนอื่นอยากทำก็ในระยะเวลาที่สั้นลงขณะนี้ที่เรามีจำกัดเนี่ยเราก็จะเป็นสัดส่วนที่สั้นลงให้นะครับอ่ะโอเคก่อนจากกันนะอันนี้ของสระบุรีเราต้องทำงานเริ่มทำงานในหน้าที่
อ่ะ ทำงานเลย
ทำงานเลยอันนี้นะครับเป็นสินค้าราคาพิเศษมีอยู่ประมาณ500ชุด399จดทะเบียนไว้เรียบร้อย
ค่ะ
นะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสระบุรีก็คือมีหัววัว
อ่า ใช
มี 2แบบในตะกร้าปักหมุดเลย
่ นะคะ
ส่งฟรีด้วยนะครับราคามีคูปองลดไหม
นี่เลย
แล้วไปพร้อมกล่องสวยงามนะ
สวยมากใส่ได้ทุกเพศทุกวัย
ทุกอย่าง ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปใส่นะคืนนี้399ถ้าพร้อมแล้วกดตะกร้าไป
กดตะกร้ากันเลยค่ะปักให้แล้วนะปักให้แล้วนะ
ขอดนตรีนิดนึงครับขอดนตรีนิดนึง
399มี2ลายนะลายสระบุรีนะคะกับลายไทยแลนด์นั่นเองนะคะ
นี่อันนี้ลายไทยแลนด์
ไทยแลนด์ก็จะเป็นอย่างนี้โอ้โหสวยมากเลยอ่ะนี่ลายสระบุรี
ลายไทยแลนด์ก็จะมีจุ๊บๆบ้างอะไรบ้างนะฮะมีปงมีปลาว่ากันไปมีเสาชิงช้า
อืม
นะครับอันนี้เป็นสินค้าเฉพาะนะครับมาเร็วๆ399 มากระหน่ำก่อนทุกคนต้องกระหน่ำให้เห็นว่าพลังมี
มาเลย ใช่
พลังมีไหมโอ้โหจังหวัดนี้
ทุกคนยืดได้เยอะ
มีใครลงบ้างครับมีเกตด้วยเหรอ มีเกตด้วย มีเกตแล้วมีใครอีก อ๋อมีน้องยูยี่อีกเหรอ อ๋อน้องเกมโอ้เกมมาอีกเหรออ๋อแต่งงานแล้วมาได้โอ้เจอแม่หมอนะระวังนะฮะคนนี้บอกเลยนะไม่ธรรมดาเรื่องการเดินนี่ขาดใจ
อุ้ยปัง
แล้วก็คนนี้เป็นสุรินทร์แกก็จะมีเขาจะมีมนต์ดำ
อุ้ย
ก็ต้องระวังเขาชนะมาแล้ว ชนะเรื่องการเข้าทรงองค์เจ้ามาแล้วเรียบร้อย
อุ้ยปังมากค่ะปีนี้เรามีผู้เข้าประกวดที่มีความหลากหลายทางด้านความสามารถหลายๆด้านอ่ะ
<laughs> เร็วเร็วเร็วกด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 
ทุกคนขายืดได้เยอะนะ
มีผู้เข้าประกวดทั้งหมดประมาณกี่คน โอเคก็ประมาณแถวๆ20 คนนะฮะปังๆทุกคนนะฮะทางกองเขาจะอาจจะคัดเหลือ20 หรือ 15 เพื่อง่ายต่อการทำกิจกรรมนะครับไปลุ้นกัน
ฟรีไซส์นะ
วันที่ 20วันที่10นะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ดูด้วยนะครับจะอยู่ดูนะฮะ จะรีบกลับมานะครับเพราะดูจากคิวตัวเองแล้วทันนะครับไปเร็วกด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 
กดหรือยังกดหรือยัง
ขอเวลาไม่เกิน3 นาทีทุกคนกดให้ชื่นใจหน่อยไปกด
นะคะมี2ลายนะลายที่วีนาถืออยู่คือลายสระบุรีนะคะแล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะเป็นลายไทยแลนด์นั่นเองลายสระบุรีเนี่ยก็จะมีวัวมี โรงเขาเรียกว่าโรงนาต่างๆนะคะนี่เป็นสัญลักษณ์ของสระบุรีเลยนะ
ฮะ
คะนี่อ่ะ เนี่ยสวยมากเลยดูใกล้ๆดูไกลๆจะบอกว่า free size นะ
อีก นาน
free size สั่งไปแล้ว free size ใส่ได้หมด
โอเค ทุกคนอย่าช้า
สวยมากสวยมาก
นี่คือการทดสอบแฟนคลับก่อนเลยนะฮะเรามีเพียงแค่500ตัวเอาให้โซเอาซะตอนนี้ได้แค่ 28 ตัว กดแล้วชำระด้วยเร็วๆเร็วๆ
มาเลยทุกคนค่ะใส่สงกรานต์ก็ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยใส่ได้หลายหลายเทศกาลเลย
ใส่ นี่จะถ้าจะตามวีนาหรือตามมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สสระบุรีเนี่ย เชื่อเถอะสักวันหนึ่งต้องพูดบนเวทีผิดเวที ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะชีวิตเวียนเวียนอยู่นะฮะ ซื้อใส่ตัวนี้ไปก็ได้นะสำหรับรอบพิเศษนะ มันน่ารักนะสระบุรีเขาโอเคนะ คุณใส่ตัวนี้ปั๊บคุณใส่สีขาวแล้วคุณใส่แจ็คเก็ตคลุมสำหรับรอบเล่นๆ รอบชิลๆทั่วๆไป ไม่ใช่รอบ final นะใส่ได้ นะครับเอาเร็วไปเร็วๆ
ค่ะทุกคนค่ะเนี่ยมาใส่มาเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆ เก็บตัวด้วยนะ
เท่าไหร่ละ
ใส่แบบนี้มาเจอวีนาได้เลยนะ
เร็วเร็วเร็วเหลือ 200กว่า
อันนี้ลายสระบุรีนะคะสำหรับใครชอบลายไทยแลนด์นะคะ ก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นลายไทยแลนด์ด้วยนะ จะบอกว่าหน้ากับหลังเหมือนกันเลยนะคะเขาออกแบบมาให้ลายเหมือนกันเลยสวยมากนะคะ
ร้อย
นี่เลยลายตุ๊กตุ๊กนะ ลายยักษ์วัดแจ้งต่างๆ ปลาต้นไม้เนี่ยลายไทยแลนด์อย่างนี้สวยมากเลยนะ จะบอกว่าใส่แฟชั่นใส่เดินเล่นอะไรใส่เต้น TikTok อะสวยมากทุกคนไปขอคนละตัวขอคนละตัวหน่อยนะ วันนี้ 15,000 คนขอคนละตัวนะคะ
ดูสิเมื่อสักครู่ตอนจะประกาศคนเข้ามาดูประมาณ 25,000 พอรู้ทุกอย่างก็จากกันไป เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตราบใดที่ศิลปินยังคงอยู่บนหน้าจอคุณต้องอยู่ด้วย นั่นคือแรง support ยาวๆเพราะฉะนั้นอย่า ได้อะไรได้ปั๊บแล้วไปปุ๊บไม่เอาเพราะฉะนั้นคนที่อยู่เป็นคนที่น่ารักที่สุด 14,000 คนกดตะกร้าคนละ1ตัว399ใส่จนถึงปีหน้า ใส่จนถึงปีหน้าให้ได้รู้ว่าวันนี้เป็นสินค้าล็อตแรกที่คุณได้ซื้อและซื้อกับวีนาซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตจังหวัดสระบุรี กดเดี๋ยวนี้เพื่อความทรงจำที่ดีกดครับกด
ค่ะทุกคนค่ะจะบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะ กดตะกร้ากันเลยนะ วันนี้มี2ลายให้เลือกนะลายไทยแลนด์กับลายสระบุรีนะคะ free size นะใส่ได้หมดเลยนะเนี่ยยืดได้แบบโหฉ่ำๆเลยอะเดี๋ยว